ได้หนูยังไม่โตพอ เดี๋ยวหนูโตก่อนแล้วแค่ข้ามค่ะ
อ่าพี่เชอร์มา
อ่ะพี่เชอร์ไป
เชิญมาจ้า
พี่เชอร์ต้องมองทางค่ะ มองข้างหน้า
ไหนหนูลองข้ามดูสิ
มานั่งนี่ค่ะ
อ่ะไปแล้วก็นั่ง
อ่านั่ง
แม่มิหนูต้องจับ
อ่ะขยับมา
เอาขาลงดีๆ ขาลงดีๆหนึ่งสอง
อ่าสไลเดอร์ลงมา
หนึ่งสองสามไป
ว้าว
โอเค อ่ะ
เฮ้ย
ไปขึ้นบันไดตรงนู้น
สนอุ้ย สนุกไหม
อย่ามัวแต่มองพี่เดี๋ยวเราตก ไป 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 อ่ะ ระวัง อ่ะโนโน
โนโนอ่ะ
อ่ะนั่งลง
นั่งลง อ่ะเดินลงมา
นั่งลงดีๆ เอาขับมา
มอง
ไป
ฟัม
เออ
เอ้
สลินแม่ปวดฉี่
เดินมา
อ่ะพี่เชอมา
เชอเดอร์มา
พี่เชอร์ไรเยอะเลย
ไหลไหลลงมา
พร้อม
อุ้ยเชอไรเดอร์เป็นแล้วเหรอหืม